สิบหมื่น สิบหมื่นมันคือเท่าไหร่ล่ะแสนหนึ่งใช่ไหมเออแต่ไอ้โปรแกรมเนี้ย มันออกมาต่อยอดนะ ออกมาต่อยอดจากปรับปรุงจากสินเชื่อโครงการเงินด่วนเพื่อสมาชิกอสมและอสสซึ่งอาจารย์เข้าใจว่าไอ้โครงการชื่อเดิมเนี่ยสินเชื่อเงินด่วนมันหมดอายุไปแล้ว เนาะแต่ไอ้สิบหมื่นเนี่ยมันยังไปต่อได้มันก็ต่อยอดจากไอ้โปรแกรมตัวเก่าแหละ อันนี้คือรายละเอียดของของโปรแกรม ถ้าถ้าอาจารย์บอกว่าสินเชื่อประเภทนี้คือ personal loan ท่านพอเห็นภาพใช่ไหมเงินกู้สินเชื่อส่วนบุคคลน่ะมันเอาไปทำอะไรได้บ้างล่ะอ๋อนี่ไงอุปโภคบริโภคส่วนตัว จับจ่ายใช้สอยตามวัตถุประสงค์ไม่จำเป็นต้องใช้ประกอบกิจการ เปิดวัตถุประสงค์ไว้กว้างสักขนาดนี้คือเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ เหมือนแบงก์อื่นที่ปล่อยกันนะซึ่งปล่อยกันง่ายมากเลยนะครับบางแบงก์อ่ะ เขาเร็วมากสองวันไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำมั้ง บางทีดูวันเดียวส่ง statement ส่งนู่นนี่นะอนุมัติแล้ว personal loan บัตรกดเงินสด มัน concept เดียวกับสินเชื่อประเภทนี้แหละแต่บัตรกดเงินสดก็คือให้บัตรไปไปกดเงินออกไปใช้ นะครับพอจ่ายเงินคืนปุ๊บก็ ก็ยอดขึ้นก็ room ก็ว่างขึ้นมาใหม่คุณจะเบิกอีกทีเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่า room มันจะเต็มอ่ะ ต้องจ่ายคืนด้วยนะครับ กับ personal loan คือให้เป็นก้อนไม่ได้ให้เป็นบัตร ก้อนเดียวแล้วก็ทยอยผ่อนอันนี้เราไปใน way ของการให้เป็นเงินก้อนก้อนหนึ่ง แต่เรา specific นิดนึงเราเลือก target group ให้เป็นเราช่วยเหลือนะฮะ ของอสมกับอสส นะครับ ตามหลักเกณฑ์ของที่ธนาคารกำหนดซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะต่อยอดจาก นะต้องเป็นลูกหนี้โครงการสินเชื่อกึ่งแสนเห็นไหมที่หักชำระรายเดือนแล้วก็มาต่อยอดอันนี้รายละเอียดน้องๆไปอ่านเองน่าจะเข้าใจภาษาชื่อของ Product นะครับอายุต้องไม่เกินเจ็ดสิบห้าดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ เองครับ นะครับ ลดต้นลดดอก อันนี้คือ criteria ครับมันเป็นโปรแกรมที่ต่อยอดจากกึ่งแสนนะ หลงจ้งแล้วเนี่ยจะอันเก่ามีอยู่เท่าไหร่รวมกับสิบหมื่นอีกหลงจ้งเก่ากับใหม่หลักการง่ายๆต้องไม่เกินแสนนึงอ่ะ เอาจำง่ายๆแบบนี้ไม่งั้นมันก็จะ exposure เยอะเกินไปกลัวเกษตรกรจะไม่ไหว อย่าลืมนะเกษตรกรพวกนี้ให้นี่เยอะเกินไปก็ไม่ได้นะอันตรายจ่ายไม่ไหวนะ นะธนาคารเขาคิดมาดีแล้วว่าให้แสนหนึ่งนะกลมกล่อมกรุบๆแล้วผ่อนกันยาวๆถึงเจ็ดสิบห้าแน่ ผ่อนกันเดือนละหลักร้อยอ่ะเออ คิดยังไงฮะ ดี เอส อาร์ นะครับให้ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้โห ใจดีมากเลยนะครับให้สูงมาก นะครับรายได้นิดเดียวแบบเอาไปเลยครับแบบถ้าจะให้กันง่ายๆแต่ก็ต้องอย่างนี้แหละเพราะแบงก์อื่นเขาปล่อยกันง่ายกว่านี้อีก เขาดู state เขาดู statement อย่างเดียว นะดู net income เหลือเท่าไหร่ปุ๊บเขาคูณกี่เท่าก็ว่ากันไปมันให้กันเร็วมาก เรากำลังจะเข้ามาในตลาดแข่งขันซึ่งมันมี leader อยู่แต่เราอะขอเก็บเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับในกลุ่มซึ่งเราเสียดายของเนี่ยอสมหรืออสสพวกเนี้ย นะครับ หลักเกณฑ์ก็บอกเอาไว้ทั้งอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ criteria รวมถึงคุณสมบัติด้วย นะอืมเนี่ย สองสอง product โปรแกรมสองตัวเนี้ย ย้ำกับพวกเราที่อยู่สาขาทุกคนว่าไปช่วยกันขายของเถอะ เป็น opportunity ที่ดีของธนาคารเนาะทั้งบ้านแล้วก็ทั้งสิบหมื่นด้วยเหมือนกันนะครับนะครับ เอาล่ะ น่าจะหมดเนาะ ที่เตรียมมาทั้งหมดรวมถึงเคสจริงซึ่งใกล้ตัวท่านที่เป็นเอ่อเลี้ยงหมูเนาะแล้วก็ตรง Secure Port สองตัวเสริมรายละเอียดแล้วใครไม่มีเอกสารตัวนี้ไหมอ่ะไปไปติดต่อภายในท่านต้องเอามาอัปเดตถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะปริ้นไว้ข้างตัวเลยทำงานเวลาปล่อย commercial แล้วก็ติดไปรวมขายพวกนี้ไปเลยนะครับน่าจะเป็นการดีนะอ่ะมีคำถามเพิ่มไหมเมื่อกี้เราจบกับตรงสินเชื่อตัวนี้อยู่อืมนะครับช่วงนี้ท่านถามคำถามได้แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าประโยชน์ของในการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้เนี่ยเราน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะในในในทางปฏิบัติมีคำถามเพิ่มไหมครับอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นท่านคงแบบรู้สึกนั่งไม่เป็นสุขแล้วนะอยากจะสอบเต็มที่เตรียมโพยไว้นะไปเข้าห้องน้ำอะไรก่อนก็ได้ภายในสองนาทีรีบกลับเข้ามาเดี๋ยวส่งเวทีคืนให้พี่รัฐครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจารย์นี้บอกว่าพลังยังเหลือเฟือแล้วเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะลุ้นนะคะว่าทางปลายทางสำหรับผู้เข้ารับการอบรมนะคะ จะต้องทำแบบทดสอบ post test นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อ และไม่มั่นใจว่ารัฐน่าจะประกาศผิดว่า ยี่สิบ ข้อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ให้กำลังใจเหลือเพียงแค่ สิบ ข้อเท่านั้น แต่ก่อนที่จะทำ post test นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดให้ทำ post test นะคะ เราจะให้ทำประเมินผลโครงการก่อนนะคะ ขออนุญาตให้ทำประเมินผลโครงการเข้ามาภายในไม่เกิน ห้า นาที เดี๋ยวเราจะเปิด post test เพื่อทำพร้อมกันนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ ซึ่งทุกท่านจะต้องลงทะเบียนให้ครบทั้ง สอง วันนะคะ ทำแบบประเมินผลโครงการนะคะ ตลอดระยะเวลาการอบรมทั้ง สอง วัน เมื่อวานเราได้รู้และเบื้องต้นรู้จักลูกค้าเป็นอย่างไรนะคะ การวิเคราะห์ความเสี่ยง รวมทั้งโครงการที่ธนาคารมีเองใน part สุดท้ายที่อาจารย์ได้บอกว่าเราต้องติดไปนวมในการขายสินเชื่อกับธกสของเราให้กับลูกค้านะคะ และเดี๋ยวเราทำ post test พร้อมกันนะคะ ในจำนวน สิบ ข้อ ต้องผ่านทั้งหมดเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นหมายความว่าต้องผ่าน แปด ข้อขึ้นไปทำเต็มได้เลยค่ะ ถามว่าทำแล้วไม่ผ่านทำให้ผ่านได้เลยค่ะ ภายใต้ระยะเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้รบกวนทำแบบประเมินผลเข้ามานะคะ เดี๋ยวให้เวลา สิบ เอ่อ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบ post test พร้อมกันในเวลา สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ รบกวนทำแบบประเมินผลโครงการนะคะ วิชาแล้วก็วิทยากรในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ